และเจ้าของครีมครับที่มีใบหน้าสดใสอ่อนกว่าวัย พระเอกสอนรามเอกราบหรือว่าลูกท่าเรือ เสียงปรบมือคือกำลังแรงใจครับพี่น้อง ปลายปีห้าเก้านี้ครับสิบเก้าธันวา สอนรามราบุสมบทครับพี่น้องที่วัดจำปารอนะครับตำบลจำปารออำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง ซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดของคุณพ่อมนรักเนตรราบครับพี่น้อง คืนนี้สอนรามรับบท เป็นลูกชายของคุณพลวัชรินทร์นะครับเปลี่ยนกับน้องโอปอนะครับที่มาหลบอยู่ที่หมู่บ้านทิวไผ่งาม พร้อมด้วยเด็กในหมู่บ้านครับดาวตลกน้องเต๋าเนตรราบเลยครับหลานชายของพระเอกมนตรีมนรัก น้องของพระเอกมนเสก เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรครับ ชมการแสดงกันต่อครับสองคนสองคม มนรักดวงแก้วกำกับการแสดงครับพี่น้อง
ผมขอ เคารพ จูภา ผมขอ กราบงามงาม พ่อแม่ที่รัก สอนราม และมีความ เป็นห่วง ที่สอนรามดังก้อง เพราะว่าพี่น้องเมตตา ช่วยเชียร์ให้เด่น เป็นดารา ประดับฟ้า แดนสวง ลิเกมนรัก ดวงแก้ว เคยผ่องแผ้วสวยงาม ก็มีนางเพชร สอนราม ก็เริ่มมีความโชติช่วง พอเป็นโตโพ โอเค แสดงลิเก มีโอกาส มีงานเข้า ไม่ขาด มี โอกาส ตักตวง สอนรามจะดัง อยู่ได้ ก็ต้องอาศัยพ่อแม่ ช่วยอุ้มชู ดูแล ช่วยห้องแหง เป็นห่วง หากสอนราม อายุถึง จะบวชสักหนึ่ง พรรษา
สามเดือนเลยเหรอ
เพื่อแบ่งบุญ ให้แม่ป้า ให้ยายย่าทั้งปวง ดวงใจแม่ดวงใจป้า ดวงใจนา ดวงใจเจ ไม่ยอมให้ห่างหันเห พระเอกลิเก เขาห่วง จะเก็บหัวใจ ไว้ บนหิ้ง จะไม่ ยอมทิ้ง สักดวง
ถูกใจ ของพี่น้องต้องปรบมืออีกครั้งให้กับเพลงสอนรามของเราครับพี่น้อง นี่ครับขอบคุณนะครับ
ใครแต่งกลอนให้อะ
ทำไมเราพี่ทาโร่
แต่งเก่งอย่างนี้เลย
แหมวันนี้ใส่แว่นซะด้วยนะ
หูไม่ค่อยดี
แว่นตามันเกี่ยวอะไรกับหูล่ะพี่
เอาแว่นไม่เกี่ยวกับหูมึงจะเกี่ยวกับอะไรอ่ะ ก็เกี่ยวกับหูนั่นแหละ
ไม่จริงของพี่นะ
อ่า
ชีวิตของฉันทารานะพี่ทารานี่แปลกใจมากเลย
แปลกใจอะไร
ก็แปลกใจตรงที่พ่อวัชรินทร์น่ะไม่เคยยอมให้ทาราออกไปนอกหมู่บ้านเลยเพราะอะไรอ่ะ
เออมันแปลกก็สิ ขอบคุณครับคุณที่ที่ให้รางวัลพระเอกสอนราม อเนกลาภ
มาก
ครับ
ขอบคุณครับ
แปลกใจเลยพี่
ไม่ไม่เห็นต้องแปลกเลย
ไม่รู้เหตุผลของพ่อแกบ้างไหม ทาราก็โตแล้วก็อยากจะออกไปเที่ยวนอกหมู่บ้านบ้าง
อืม
ใช่ไหมพี่
อารวันด้านข้างเวทีเลยเลย ขอเวลากันสักนิดหนึ่งครับ สาวยืนเนี่ยเขาจะได้เห็น เออ
โล
ต่ำไปมั้ง
ที่โรงลิเกหรือสนามฟุตบอลก็ไม่รู้เนี่ย ข้างหน้าจะยาวไปไหน กว้างดีเหลือเกิน เฮ้ยทาราเราไปวิ่งเล่นข้างล่างดีกว่าวะ
ก็นี่ไงที่หมู่บ้านเราเห็นไหมกว้างขวาง
เออเพราะว่าพ่อมึงเนี่ยเป็นคนดูแลเพราะพ่อเป็นหัวหน้าหมู่บ้านเขาก็เลยไม่อยากให้เองเนี่ยออกไปข้างนอกบ้านออกไปข้างนอกบ้านเนี่ยพวกสำนักเลเทเมาพวกเกเรเนี่ยมันเยอะกลัวเองเนี่ยจะไปไม่ได้เรื่องได้ราวเพราะว่าพ่อเองเนี่ยเขาเป็นหัวหน้าหมู่บ้าน
อ่าหนูรางวัลเดินทางด้าน
ก็เข้าใจว่าพ่อวัชรินทร์น่ะอยากจะปลูกฝังให้ธาดาเป็นหัวหน้าหมู่บ้านสืบต่อจากพ่อวัชรินทร์ใช่ไหมพี่
หน้าเวทีฝั่งนี้
แต่จริงๆแล้วนะพ่อก็ควรจะปล่อยให้ธาดาน่ะออกไปหาประสบการณ์บ้าง ฝีไม้ฝีมือเพลงดาบเพลงทวนไม่มีโอกาสได้ใช้เลยอยู่ในบ้านทุกวันแบบนี้
อ่าสอนรามหน้าเวที
แต่อยู่บ้านก็ดีได้ตังค์
เนี่ยครับ ขอบคุณด้วยครับก็เคยเป็นเจ้าภาพหาสอนรามน้ำเพชร
สวัสดีครับ
ไปทำการแสดงครับว่างก็ติดตามเป็นกำลังใจกันตลอดสอนรามทางด้านหน้าเวทีฝั่งนี้ด้วยครับเดี๋ยวขอเวลากันนิดนึงครับ
ขอบคุณครับ
อ่า อ่า
ขอบคุณครับ
ขอเวลากันสักนิดครับฝากไว้ด้วยนะครับงานบวชของสอนรามครับ และก็ครีมบำรุงผิวหน้าครับอ่อนกว่าวัยครับพี่น้อง นี่ปรึกษากับสอนรามได้เลยนะครับ ครับ ขอบคุณนี่ครับ
สวัสดีครับ
มาจากพระรามห้าครับนี่ก็ใช้ครีมสอนรามครับจริงๆแล้วอายุจะเจ็ดสิบแล้วครับดูหน้าครับอ่อนกว่าวัยเลยครับ
ลูกค้าประจำ
อ๋อลูกค้าประจำนะครับ
ใช้ดีไหม
โอ้โหโอ้นั่นนี่มาจากรังสิตครับขอบคุณ
ใช้ดีไหม ใช้สตึงหมดเลย
คุณตัดสิน หนูอย่าเพิ่งพูดดิเออให้เก็บรางวัลให้ดีก่อน เออครับขอบคุณครับ
มากครับ ทำอะไรพี่ดาโล
เอา กู ถ่ายรูปเขาถ่ายรูปกู
แอคเลยแค่นั้น
แค่นี้อย่าอย่าแอคมากเดี๋ยวคนหาว่าดิ่ง
พ่อให้ทาดาอยู่ในบ้านทุกวันทุกวันและที่สำคัญนะอยู่บ้านเฉยๆนั่นก็น่าเบื่อพออยู่แล้ว
เออ
ยังมีคนมาหาได้ทุกวี่ทุกวัน
มาแล้วครับพอพูดถึงครับเอ
และจะได้ไม่เหงาไง โอ้พออยู่คนเดียวก็เหงาอยู่บ้านอย่างเดียวก็เหงามีคนมาหายังเหงาอีกบ่นอีกพี่บ่น
มาถึงบ้านพี่ทารา อุ้ยมาได้ทุกวันเลยแม่เอ้ย
พี่ไม่ใช่ฉันนะฉันไม่รู้หรอก
เขาว่ารักแท้แพ้ใกล้ชิดใช่ไหมล่ะเราก็ต้องหมั่นมาหาสิเดี๋ยวต้องใจอ่อนอย่างแน่นอนแต่
ทุกวันไม่ออกได้
พูดไปเรื่อย
เอ๊ะไม่รู้วันนี้อยู่บ้านหรือเปล่าเดี๋ยวจะลองเรียกดู
โอ้แรง เราอยู่นี้แหละ
น่าเบื่อจะตายอยู่แล้วอยากจะออกไปข้างนอกก็ไม่ได้ไป เดี๋ยวหนีไปบวชซะ
เออ
เสียงสารพีเหรอพี่
สารพีมาอีกแล้ว
ไม่ทันไรเลยวันนี้มาเร็วมาแต่หัววันเลยพี่
เออเอาไงเอาไงเนี่ยพามาเนี่ยเรามีเมียก็เลยเนี่ยสารพีมาทุกวัน นะ มีเมีย
ก็พี่ คิดแบบนี้นี่ไงทาราไม่รีบอะพี่
แล้วจะเอายังไงจะเอายังไง
ผมไม่เอาอะไม่อยากเจอเลยพี่
ไม่อยากเจอเลย
ใช่ ก็เอางี้แล้วกันเดี๋ยวพี่ทาโร่เนี่ยไปบอกกับสารพีให้หน่อย
อุ้ยพูดนานแล้วเนี่ย
เออ
ว่า ฉันทาราเนี่ยไม่อยู่
ไปบอกสารพีว่ามึงไม่อยู่นะ ได้เลย
บอกให้รู้เรื่องนะพี่แล้วก็ให้กลับบ้านไปเลย ไม่อยากเจอ
มากดกิ่งแต่เช้าเลย
จ้า
สารเลว
อะ
สารพี
โอ้แต่ละเร็วไงข้างบ้าน
เออนี่มาหาทาราอีกแล้วเหรอ
เอ้าก็เหมือนเดิมเลยแหละ
เออมาหาทาราอีกแล้วใช่ไหม
Yes
โอ้ เออโอ้โห <laughs> มาหาอย่างเดียวพอนี่ ไอ้ทารามให้กูมาบอกว่ามึงว่ามันไม่อยู่ จบนะ
ฮะ
รู้เรื่อง
แล้วสรุปอยู่ไหม
เอ๊ะ มึงนี่หูเป็นตะคริวไหม หูไม่ดียังไงฮะ ไอ้ทารากูบอกกับมึงว่ามันไม่อยู่
ก็พี่ทารามาบอกก็แสดงว่าต้องอยู่แล้วสิ
ก็ทำไมอยู่แล้วใครใช้กูมาบอกมึงเล่า ปะโถ โง่นี่สงสัยไม่ต้องมีผัวแต่มึงอ่ะ กูก็ยุให้จะไป
ขอโทษได้ไหมล่ะ
สารพีมาหาอีกแล้ว
อยู่ใช่ไหม
บอกไปแล้วเว้ย
บอกแล้วพี่ขอบใจมากนะ
เออ
ตัว คิดถึงจัง ไม่ได้เลย
เอ้า สารพีเข้ามาได้ไงเนี่ย
ก็พี่ทาโร่บอกว่าพี่อยู่ก็เลยให้เข้ามา
อะไรนะพี่ทาโร่บอกว่าพี่อยู่
อืม
อะไร
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมอ่ะทำไมทำไม
พี่ขอเวลาสักครู่ พี่ทาโร่อะไรของพี่เนี่ย
อะไร
สารพีเข้ามาได้ไงเนี่ย
ก็กูบอกมันไปแล้วมึงไม่อยู่
ก็ทาราให้พี่ไปบอกกับสารพีว่าอะไร
มึงให้กูไปบอกกับสารพีว่ามึงไม่อยู่
อ่ะแล้วพี่ไปบอกกับสารพียังไง
กูก็ไปบอกกับสารพีว่ามึงให้กูไปบอกกับมันว่ามึงไม่อยู่
โถพี่ทาโร่พี่ไปพูดแบบนี้สารพีเขาก็รู้สิว่าทาราน่ะอยู่ในบ้าน
เอา
หล่อซะด้วยสิ
แล้วจะยังไงกูคนซื่อพญาซื่อ
มันได้ไง น่ะ แล้วเข้ามาแล้วด้วย สารพีมาทำไมเนี่ยพี่ไม่อยู่บ้าน
เออเออ
ไม่อยู่อะไรแล้วเนี่ยใครยืนล่ะ
มึงนี่ตลกกว่ากูอีก
พี่ทาโร่เนี่ยเรื่องง่ายๆแค่นี้พี่ก็ทำให้ไม่ได้อะแล้วจะทำยังไง
เอาไงอ่ะ
ไม่งั้นลงโทษตัวเองเดี๋ยวนี้เลย
ให้กูลงโทษตัวเอง ทำไง
กัดหูตัวเองเดี๋ยวนี้เลย
กัดหู
กัดหูพี่ไง
กัดหู
หูพี่อ่ะ สองข้างเลยนะ ทั้งข้างซ้ายข้างขวาเลยกัดเลย
กัดไม่ได้
ทำไมกัดไม่ได้อะ
หูหนี
หูนี่
หนีจ้าพี่ มึงไม่ต้องพูดเลยมึงอยู่เฉย
อ้าวทำไมอะพี่ฉันก็พูดได้อะ
ๆไม่ต้องพูด
หู
แน่
พอดีจ้ะไม่มาสารพีอย่าพูดเลย
หู ไม่อะฉันแค่พูดเล่นเท่านั้นแหละ
เพราะมันไม่เกี่ยวกับสารพีอยู่แล้ว สารพีกลับไปเถอะนะ
อ่ะฉันเพิ่งมาเนี่ยแทนที่จะให้ฉันอะอยู่ที่นี่กินน้ำกินท่าคุยกันนั่งเล่นอะไรกันอย่างเงี้ย
สารพีที่นี่มีแต่ผู้ชายแล้วสารพีเป็นผู้หญิงกำลังเป็นสาวด้วยเดี๋ยวคนอื่นมาเห็นเข้า
เออ ทำไมล่ะ ฉันก็อยู่ได้นะอยู่อ่ะทำไมล่ะ
พี่กลัวสารพีเนี่ยจะเสียหายเดี๋ยวคุณก็จะมองสารพีไม่
หูยชาวบ้านชาวช่องเขาลือกันให้แซ่บแล้ว
หรือว่า
ก็พี่กับฉันเป็นผัวเมียกัน
ตายแล้วสารพีไม่ไม่ปฏิเสธเข้าไปแล้ว
แล้วเป็นเมียมันได้ยังไง
ฮะ
มึงจะเป็นเมียมันได้ยังไง
ทำไมอ่ะ
ก็กูเนี่ยแหละเมียมัน พูดเล่น
ถึงว่าจะอยู่ด้วยกันสองคนซะด้วยเจ๊
พูดเล่นเป็นเพื่อนกัน
นี่
ฮัลโหล
พี่ฉันน่ะที่ฉันมาเนี่ยรู้ไหม
ไม่มีอะไร
ตอนเนี้ยฉันมีความรักและความรักของฉันเนี่ยมันเร่าร้อนสามสิบสี่องศาเซลเซียส
สามสิบสี่องศา
มันร้อนแรงมาก
เรียกว่า
แล้วฉันเนี่ย อัดอั้นตันใจ รักผู้ชายอยู่คนหนึ่งแต่ฉันก็ไม่กล้าจะบอกกับเขา ฉันรักเขามากแค่ไหน ทีเนี้ยฉันเลยอยากจะมาบอกกับเขาเลย
สารพีมีองค์ไหมจ๊ะ องค์เจ้าเจ้าพ่อเจ้าแม่อะไร
กะว่าจะขอหวยแล้วเนี่ย
เออ
หน้าตาอะไรต้องขนาดนั้นด้วย แต่ก่อนนะสารพีที่สารพีมาบอกในสารพีกำลังมีความรัก
ใช่
ใช่ไหมและที่สารพีมาหาพี่ทุกวันน่ะสารพีมีเรื่องอะไรอยากจะมาบอกพี่หรือเปล่า
ใช่จ้ะ เอา พี่ไม่รู้หรอกที่ฉันมาหาพี่ทุกวันเนี่ยก็เพราะว่าฉันรักพี่ทารานี่
โอ้
อยากเป็นพ่อของลูก
นั่นมันรู้อยู่แล้วมาทุกวันยังไงก็รู้
สารพี
ไม่อ้อมเลย
พี่น่ะดูออกอยู่แล้วว่าสารพีคิดยังไงกับพี่
เหรอ
แต่พี่ทาราก็มีเรื่องสำคัญจะบอกให้สารพีรู้เหมือนกันนะ
มีเรื่องอะไรอ่ะ
พี่จะบอกว่าพี่น่ะก็รักสารพีเหมือนกัน
สารพี เดี๋ยวลำโพงแตกไปตบให้นะ
ไอ้ของเขาเนี่ย
ลำโพงก็ไม่ได้ถูกๆนะ
สารพีอย่าเพิ่งดีใจไป ฟังพี่พูดให้จบก่อนที่พี่บอกว่ารักเนี่ยพี่รักสารพีแบบน้องสาวนะ
รักลูกสาวมันจะไม่มันจะขายอะไรเรา
อ้าว อยากมันมึงลงน้ำให้ปลาต่อเต้
ต่ออะไรพี่
ตอดขาน่ะสปาเท้า
อ๋อ
เอาอะ
ไปไหมเดี๋ยวพี่ไป
ปลาตัวเล็กนิดหน่อย
แสดงว่าเคยต่อทุกวันนะสิท่า พี่วันนี้ฉันเป็นไงเป็นกัน
สารพีกลับบ้านไปได้แล้วนะ
ไม่กันถ้าวันนี้ฉันไม่ได้พี่มาทำผัวแล้วฉันจะบอกฉันไม่กลับบ้านเด็ดขาด
พูดอะไรเนี่ยพี่ยังไม่เป็นนะ
ฮะ
ยังไม่เป็น
อะไรไม่เป็น
หัดสิวะ
เออนี่เดี๋ยวนี้
จะบวชแล้วหัดซะหน่อย
เออมันจะได้รู้ทางหนีทีไล่ไง
ไม่เป็นภาษา
ไม่มีขี้มือนะ
เฮ้ยมันมีทางหนีที่ไล่ด้วยเหรอวะ
ยังไม่เป็นเดี๋ยวแบ่งบุญให้เขากันก่อน
พูดอย่างเงี้ย
กลับไปได้แล้วสารพีไปไม่ยาว
หล่อ จัง
พาพาสารพี
นี่เชื่อกู ฝึกฝึกอีสารพี
หล่อจริง ลูกใคร วิ่งเป็นว่า
เชื่อพี่
ดูท่าทาง หากกันนะสิวะ
เฮ้ย
บึงบึง
มานี่มานี่
หน้ายืนคอแข็งกันนะ
สารพี
ดูท่าทางสุภาพ
เป็นพูดเนื้อเพลงก่อนไปเข้ามา
โอ้จะไม่รัก งาจะมีไหมเรา
เอาดิ
อย่ามาแล้วเลย
แค่นั่งเป็น
เอา
หน้า
อยู่ข้างนอกสู้ดิวะนี่ไม่สู้เลยบ้าบอคอแตก
พี่
มึงไม่สู้เลยเนี่ยฮะ น้องน้องอย่าไป อย่านั่งไป อ้าว
เฮ้ย
สารพี กลับไปได้แล้วอย่าแล้วเลย
ก็เป็นมีบ้าน
พี่บอกให้อยู่ไง
แต่หลังเขาตายแล้วคุณไหม
อ๋อ ไม่อยู่ใช่ไหม มาหาว่าพี่ใจร้ายไม่ได้นะ พูดรู้เรื่อง
สงสัยจะเชฟบะอีกเพลงเลยวะ
เนี่ยรู้ดีซะด้วย เอาไปปะล่ะ
อ่ะ
แม่
เชฟ
นั่นไงเอาแล้ว
คุณชอบไปเข้าไปเข้าผู้ชาย
สารพี
ชอบจริงต้องใจ
อย่าแล้วเลย
ไหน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 
ใจน้องใจน้องมาเถอะนะ
ดารามึงเชื่อกูแน่
เชฟ เออยี่สิบหกสามสิบห้า
มันไม่ชอบ
พี่ไม่ชอบไม่เอา
จะต้องหลักให้มันตั้งหลักก่อน
ไปได้แล้ว ต้องรู้ดี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตูดไปครับตูดไปตูดไปด้วย ใจหน่อยดีดีครับสนุกไหมนะมึงอ่ะ
ก็
แต่ละที
ไม่รักไม่รักนะคนนะโค
กลับไปได้แล้วอย่าหาว่าพี่ไม่เตือนนะ
อาลีมาสุขคอ เขาเพียงนั้นเธอก็ยังรัก
กลับไปได้แล้วแต่ละที
รักน้องจริงนะอย่าทิ้งน้องนะ
อยู่ได้แล้วพี่บอกให้อยู่ได้แล้วไง
อย่ารักไปพี่
แต่ละที
เชื่อกันเลย
จะอยู่หรือไม่อยู่
ได้ ได้ดีนะดูได้
ไม่อยู่เนาะ
เอาแล้ว
ใจคอมึงจะให้มันร้องจนจบเพลงเลยไง
ปล่อยจะหยุดได้
เป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไร
เจ็บมาเจ็บเจ็บ
ฮะ เจ็บเหรอ ไหนดูนะ กูตบจริงๆนะเนี่ย ลำโพงก็แตก คนอยู่หน้าลำโพงก็อยากจะฟังเสียงมึงเมื่อกี้
เสียใจนะเลือดมันไหล
อะไรอะไรอะไรไหล
เลือด เลือดไหลหมดเลย
เลียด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 ที่ไหนแล้วเลือด เลือด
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 เออเลียดก็เลียด
เออเลือดก็เลือด
เลือด
อ้าวพี่พี่
ฮะ อะไร
พี่พี่คันฉอกไหม
ฮะ
คันฉอก
คันช่อง
เออคันฉอก
คันคันช่อง
เออเออเนี่ยคันฉอกเนี่ย
ไอ้มึงลิเกที่ฮะ
กระจกแล้วพี่ กระจก
กระจกโอ้ยงามไส้
อ้าวกระจกแม่หูที่รักกู
มึงเรียกคันช่องเหรอเนี่ย บ้านมึงอยู่ตรงไหนเนี่ย
เฮ้ย
โน่นไม่มีแล้วกระจกมันมีแต่อ่างล้างตีนนู่นไป
อะไรนี่เหรอ
ไปทางโน่น
แสบเจ็บมากเลย
เอ้ย มึงไม่โดนมึงไม่รู้ตัวใช่ไหมเนี่ย มึงจะกรี๊ดทำไมกันหนา นี่ ทำไมล่ะ แตก
แหก
แตก
แหก
เออแหกก็แหก
เออแตกก็แตก
นี่อีสารพี มึงอะไม่เป็นไรหรอก มึงกวนส้นตีน นี่เรื่องจริงเลย
พี่ ทำไมเพราะพี่คนเดียวเลยนะพี่ทาโร่
จะเรียกอย่างงู้นเรียกทำไมผิดอะไรอีกอะฮะผิดอะไรผิดอะไร
ทำไมไม่ไม่ ไม่แม่พี่ทาโร่แกเนี่ยฉันบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วเวลาซ้อมดาบเนี่ยให้เอาหินเนี่ยย้ายมาอยู่ตรงนี้
เฮ้ย ก็หินก้อนจะลากต้องเสียหินเลย มันก็หินก็หินนี่
รู้ไหมว่าเจ็บเนี่ยโอ้โห บอกไม่เคยฟังเลยไม่ได้ทำอะไรดีเลยอ่ะ
เจ็บหรือเปล่า
เฮ้ยแล้วเราก็ทำมันฉันแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยที่มัน
โถ โถสารพี พูดมีเหตุผลดีนะ
หืม มึงฟังมันรู้เรื่องเหรอ
สารพีพี่ขอโทษนะเจ็บ
ขนาดกูใส่แว่นยังฟังไม่รู้เรื่องเลย
เกี่ยวอะไรกับหูอ่ะ
เดี๋ยวนะ
อ่ะสองเที่ยวเลยก็ไม่เล่นแล้ว ทำเลย
ไม่ต้องมายุ่ง
พี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจจริง
ไม่ต้องมาขอโทษ
ไปหาหมอ
พี่พายโล่ไม่เก็บหินดีๆอ่ะหิน
ฉันโกรธพี่มาก พี่ทาราพี่ทาโร่ แกทั้งสองคนฟังฉันให้ดีเลยนะ
พี่ขอโทษพี่ขอโทษ
ทำไม
ไม่เอา
พี่ไม่ได้ตั้งใจ
งั้น ไม่รู้แหละ วันนี้ฉัน
เป็นน้อยไปหน่อยนะ
อ่าสอนรามนี่เดี๋ยวไปญาติมาเนี่ยมาจากพัทยา อย่างนี้เดี๋ยวขอเวลานิดนึงครับ
ค่ะ
คนนุ่งกระโปรงไม่เห็นมีใครเรียกเลยแสดงว่าไม่มีใครรู้จัก
ลุกไม่ไหวเจ็บหู มึงจะคิดอะไรนักหนาเนี่ย
เดี๋ยวพบกันครับคือวันที่ยี่สิบแปดนะครับพี่น้องพฤษภานี้
ทำไมเป็นงั้น
ก่อนถึงพัทยาสองกิโล
ไหน กลิ่นมันมาหาหินเลย หัวมึงอะ
พี่ขอโทษนะอย่าโกรธพี่เลย
ไม่ต้องมาขอโทษเลย
พี่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
ฉันสารพีโกรธพี่มากวันนี้ พี่ทำกับฉันเจ็บแสบมาก วันนี้ ฉันตั้งใจ จะมาหาพี่ ฉันจะมาขอความรักกับพี่
ไปหาหมอมา ไปหาหมอ
ไม่
เอาที่มึงพูด
เขาพูดก่อน พี่ทำให้ฉันเจ็บแสบมาก จะมาขอความรักพี่พี่ไม่ให้ฉัน
ใช่
พี่กลับทำฉันหน้าแตก
พี่ขอโทษ
ฉันละพี่จะขอสาปแช่งพี่
สารพี
วันหนึ่งวันใดถ้าพี่ทารามีความรัก
สารพี
ขอให้พี่ หน้าแตกว่าฉันจะไม่ได้
สารพี
เอาละมีการสาปแช่งไว้เลยครับ
ไปหาหมอเลยนะ นี่ไปหาหมอเลย
พี่ทาโร่
นั่ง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  เป็นไรอ่ะ
สารพีสาปแช่งทารานี่มันจะเป็นจริงไหมเนี่ย
ไม่เป็นจริงหรอก คิดมากเยอะแยะให้ปวดหัวด้วย
โอ้แต่ถ้า เป็นแบบนั้นขึ้นมานะสารพีเนี่ยคงเยาะเย้ยทาราแย่เลย
โอ้ไม่เป็นไม่เป็นไม่เป็นอย่าไปคิดเยอะคิดไป นี่อยู่บ้านเฉยๆเนี่ยไม่ออกไปไม่ออกไปข้างนอกก็ไม่ต้องเป็น ไม่มีเรื่อง
เออพี่ทาโร่ วันนี้ทาราได้ยินไหมพี่คนในหมู่บ้านเนี่ย
อืม
เขาพูดกันว่าวันนี้เป็นวันเกิดของหญิงศรีอุสา
อ๋อ
และทุกครั้งที่เป็นวันเกิดของหญิงศรีอุสา
อืม
องค์หญิงเนี่ยก็จะออกมาแจกชัยทานให้กับขอทานพวกคนยากคนจนนะพี่ แต่ที่มากกว่านั้นเลยนะเขาบอกว่าองค์หญิงศรีอุสาเนี่ย มีหน้าตาที่สวยสดงดงามมากๆไม่ว่าใครเห็นนะก็ต่างหลงรัก ทาราได้ยินแบบนี้นะ ก็อยากจะรู้ว่า องค์หญิงศรีอุสาจะสวยสมคำร่ำลือหรือเปล่า
เอออยากเห็นเหมือนกันเว้ย
ก็เลยอยากจะชวนพี่ทาโร่เนี่ย
ไป
ไปดูหน้าองค์หญิงศรีอุสากันวันนี้เลย
เออพี่ก็อยากเห็นเหมือนกันนะเว้ยกูอยากเห็นแต่ว่าคนน่ะเยอะแน่นอนเราเห็นอยู่ไกลๆเนี่ยเราไม่รู้ว่าสวยจริงหรือสวยปลอมมาเด็ก
เอาพี่ทาโร่เดี๋ยวเราก็ปลอมตัวเป็นขอทานกันเลย
อันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยปลอมตัวเป็นขอทานเนี่ยนะแล้วมือดีเท้าดีคนก็ไม่สงสารเรา
ทำไมอ่ะ
อ้าวก็มือดีเท้าดีก็ทำมาหากินสิ มาขอทานน่ะไม่มีใครสงสาร
พิการเนี่ยพี่พิการเลย
พิการ